谁愿意流望青山？你轻轻摇曳在心畔。天际的蔚蓝，眼底的湖岸。
เจ้าอิง
ท่านโหมีสิ่งใดรับสั่งเหรอ
หน้าต่างแตกหาคนมาซ่อมให้หน่อย
นี่ หน้าต่างบันไดเหรอที่แตกท่านโห
ข้าบอกเจ้าว่าหน้าต่างแตกไง
อืม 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 อืม
อืม
อืม ท่านโหเหม็นแตกเลย อืม
แตกหรือยังอะ
แตกแล้ว
หูพ่อจะว่าเมื่อไหร่ข้าจะปักผ้าได้งามเท่าหูหยินนะ
เรื่องนี้เจ้าเลิกคิดไปเลย
ยากเช่นนั้นเลยเหรอ
เอาไปวางบนเตียงเลย
อ๋อ ท่านโหนี่คือ
หน้าต่างที่เรือนสะจันเซี่ยวแตกจะไม่ต้องซ่อมแซมข้าเลยต้องพักที่นี่สักระยะหนึ่ง
แตกแล้วเหรอ แตกได้ยังไง
เออเพราะเพราะเออ
คิดดีๆ หน้าต่างแตกได้ยังไง
อ๋ออ๋อเพราะข้าน้อยไม่ระวังทำแตกแตกรุนแรงมากต้องสิบวันครึ่งเดือนถึงจะซ่อมเสร็จ
เอาละเจ้าไปได้แล้ว
อืม
เออ หน้าต่างเรือนสะจันเซี่ยวแตก อยู่อาศัยไม่ได้แล้วในจวนก็ยังมีอีกตั้งหลายเรือนให้อาศัย
เรือนฝั่งตะวันตกเดิมทีก็เป็นเรือนหลักของสกุลเราอยู่แล้ว ข้าอาศัยอยู่ที่นี่ไม่ถูกตรงไหน แล้วก็อีกอย่าง ในเมื่อเจ้าเป็นภรรยาของข้าเจ้าอยู่ที่นี่แล้วข้าจะไปอยู่ที่ไหนได้ ข้าจะนอนที่ที่นั่งยาวอุ่นเนี่ย
อ๋อ อย่าอย่าอย่า ท่านนอนบนเตียงข้านอนบนที่นั่งยาวอุ่น
ข้าสู้รบออกศึกจนเคยชินแม้แต่พื้นหินก็เคยนอนมาแล้วที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่เจ้าไม่เหมือนกัน งั้นเจ้าไปนอนบนเตียงเถอะ อุ๊ย
百鸟乘风梯云散，水岸一柳望青山。你轻轻摇曳在心畔。冬去春来江风暖，听见花好月已圆。星光如却你如烟。天际的蔚蓝，眼底的湖岸，如画卷倒映你容颜。如今相海般的你才如愿，
เมื่อก่อนเนี้ย
红袖一剑，此生
ข้าละเลยเจ้าไป
ไม่นะ
无怨。
ท่านโหปฏิบัติกับข้าดีมาก
锦心如愿，伴流月，两相情愿照流年。
นับจากนี้ไป
你是我，我是你的眷恋。草木流云间，倾心被你轻点，磐石也如玉般光鲜。
ข้าจะไม่ให้เจ้ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอีก
คัมภีร์ทางเดินน้ำ
ข้าทำเสียงดังรบกวนเจ้าเหรอ
ข้าก็นอนไม่หลับ
นี่คือ คัมภีร์ทางเดินน้ำที่เจ้าอ่านอยู่เหรอ
อ๋อ สำหรับอ่านข้าเวลายามปกติเท่านั้น ข้าก็แค่อ่านเพลงพื้นเมืองชาวประมงเรื่องราวเทพนิยายที่บันทึกอยู่ในนั้นคิดว่าวันหน้า มีโอกาส จะต้อง
จะต้องอะไร
จะต้องไปดูทัศนียภาพของโลกใบนี้
พอดีนะ ความคิดคล้ายคลึงกับข้า ข้าไม่รบกวนเจ้าละนอนเถอะ อืม เดี๋ยวหนาวมือ
ท่านโหกลับมาแล้วเหรอ
ทำไมยังไม่พักผ่อนอีกล่ะ
ข้าตุ๋นแกงให้ท่านท่านดื่มแกงให้ร่างกายอุ่นขึ้นเถอะ ท่านโห
เออ วันนี้ตอนนี้ข้าฝึกกระบี่ออกแรงมากไปหน่อย ตอนนี้เลยไม่ค่อยจะมีแรง ผู้หญิง ช่วยหน่อยได้ไหม
ท่านเสแสร้งละสิ
จริงๆนะก็ไม่ได้หลอกเจ้า
เช่นนั้นข้าไปหยิบยามาให้
อืม อืม อืม
ท่านโหจะยังดื่มแกงไหม
อืม ข้าถือเอง